อันนี้ลองงานก่อนส่งให้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสไลด์ลูกขาวนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งมานะครับ4หุ่นครึ่งนะครับ4หุ่นครึ่งนี้จะเล่นยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ จะได้อยู่นะครับ นี่นะครับ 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 การเล่นของตัวจานสไลด์4หุ่นครึ่งนะครับ เล่น3เม็ดก็ได้ครับ นี่นะครับ โอเค ก็อันนี้เดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นตัวขนาด4หุ่นครึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะส่งให้ อันนี้ให้ฟังเสียงก่อนนะครับ เสียงจะเป็นลักษณะอย่างรูปแบบอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ก็ใช้ ตัววงจร แม่เหล็กนะครับ แล้วก็เป็นตัวสไลด์ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ก็จัดส่งวันนี้ของถึงพรุ่งนี้สำหรับท่านอื่นนะครับ ท่านอื่นที่สนใจก็โทรเข้ามาได้ครับ 098-984-1961 นะครับ ID Line ครับ @JHT8808G นะครับ ตัวนี้เป็นจานสไลด์ลูกขาวนะครับ4หุ่นครึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ลองงานให้เรียบร้อย เช็คงานทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ สวัสดีครับ